มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความจริงใส่แจ๋วมาแล้วที่นี่ ได้สาระความรู้มากมี เป็นรายการดีคือที่นี่ความจริง
กว่าจะรวมจิตใจ เก็บสายสวยๆมากอง ก่อปราสาทสักหลัง ก่อกำแพงประตู ก่อสะพานสร้างเป็นทาง ทำให้เป็นดังฝัน ก่อนที่ฉันจะได้เห็นทุกอย่าง อย่างที่ฝันที่ฉันทุ่มเท น้ำทะเลก็สาดเข้ามา ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา เหลือเพียงทรายที่ว่างเปล่า กับน้ำทะเลเท่านั้น ไม่เหลืออะไรเลย จากที่เคยมีความใฝ่ฝัน ไร้กำลังจะสร้างใหม่ให้เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะอาจารย์แมวค่ะ
อาจารย์ตุ้มค่ะ
ค่ะอาจารย์แมวรองศาสตราจารย์ดร.ทิพย์ชนกรัตโนสถค่ะ
อาจารย์ตุ้มสุดสงวนสุธีสอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาในรายการของที่นี่ความจริง return เฉพาะทีว
ค่ะ ในหัวข้อ 24 ทีวีค่ะทีวีประชาชนค่ะ
ีประชาชน 24 ชั่วโมงประชาชนเต็มขั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพลงที่จบไปเมื่อกี้ตุ้มฟังแล้วซึ้งมะ
ซึ้งมากเลยค่ะ
เนาะมันแบบ
เห็นภาพ
เห็นภาพเลยนะว่า
ที่ ไม่มีอะไรเลย มันไม่เหลืออะไรเลย
ปราสาททรายอุตสาห์สร้างมาทีละเม็ดทีละเม็ดหยิบทรายมาประกอบกันเสร็จแล้วก็โดนน้ำทะเลซัดมา
ค่ะ น้ำทะเลซัด
ไม่เหลืออะไรเลย
หายไปหมดไม่เหลืออะไรเลย
นะคะเพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญปราสาททรายค่ะ
รัฐธรรมนูญปราสาททรายค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากประชาธิปไตยมคปดเมื่อคราวที่แล้วนะ
ค่ะ
พอ
วันนี้ก็เลยเป็นรัฐธรรมนูญ
มาประชาธิปไตย
ปราสาททราย
เหนียวไก่นะแบบเพราะนั้นปราสาททรายแล้วก็คนที่แต่งเพลงนี้นะก็คือคุณสุรศรีอิทธิกุลก็คือเป็นคนแต่งเพลงและเป็นคนร้องเองด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่ง คุณสุรศรีอิทธิกุลนะเขาเคยอยู่ในวงบัตเตอร์ไฟซึ่ง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยถ้าเรารู้จักวงบัตเตอร์ไฟเขาก็จะดังมากเกี่ยวกับการแต่งเพลงประกอบอะไรเงี้ยนะคะซึ่งคุณ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แนวเพลงของเมื่อกี้น่าจะเป็น soft rock เป็นร็อกแบบ เย็นๆช้าๆเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็คุณสุรศรีนี่ก็มีประวัติน่าสนใจมากก็คือว่าเขาจบ ในด้านดนตรีและการเรียบเรียงเสียงประสานในจากมหาลัยโอเรกอนของสหรัฐอเมริกา
อืม
แล้วก็เคยไปเป็นทหารด้วยนะ เป็นทหารรับราชการที่กองดุริยางค์ทหารบกแล้วก็เคยแต่งเพลงเลือดไทยอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นเพลงปลุกใจแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ อัลบั้มปราสาททรายเนี่ยเป็นอัลบั้มที่2ที่ เขาผลิตขึ้นมาในปี 2533 นะคะเพราะนั้นแล้วเพลงปราสาททรายนี่ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเพลงที่น่าสนใจแล้วก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพลงของคุณสุรศรีส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีความหมายระหว่างบรรทัด ความหมายที่ลึกซึ้งมากนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาพูดถึงรัฐธรรมนูญปราสาททรายเนี่ยนะคะเพราะว่าเนื่องจากที่เราต้องพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ก็
ปราสาททรายค่ะ
ท่านผู้เป็น ใหญ่นะคือท่านนายกท่านก็ได้เรียกประชุมแม่น้ำทั้ง5สายโอ้ฟังดูถึงน่าตื่นเต้นมากเลยนะแม่น้ำทั้ง5สายมาประชุมกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวว่าสุดยอดเลยท่านพูดคนเดียวชั่วโมงหนึ่ง พี่เคยพูดถึงเรื่องไอ้ไมโครโฟนแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องใช้แล้ว
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้อยู่ตัวเดียวก็พอแล้ว
ค่ะค่ะซื้อตัวเดียวพอค่ะ
คนอื่นไม่ต้องใช้ซื้อตัวเดียวพอนะแล้วก็เอาตัวแบบไม่ต้องมีประสิทธิภาพก็ได้ว่าท่านสามารถจะใช้ได้แล้วนะท่านพูดคนเดียวอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะคะนั่นน่ะนั่นก็คือแม่น้ำห้าสายที่จะ
ค่ะ
มาช่วยกันก่อปราสาททราย ที่เราก็คาดหวังอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีการพูดถึงนะว่ามันจะต้องมีการปกป้องรัฐธรรมนูญยังไงที่รัฐธรรมนูญนี่ไม่ถูกทำลายต่างๆนานาอ้าว
ค่ะ ต้องบอกตัวเองค่ะ
ก็ตัวเองเป็นคนทำเองนะ
ตัวเองเป็นคนทำลายรัฐธรรมนูญทุกครั้ง
เป็นคนทำลายเองเนี่ยนะคะ
นะคะต้องบอกพวกกองทัพอะค่ะพวกกองทัพดีกว่า
มันก็ ใช่ แล้วจะทำยังไงนี่ไอ้แม่น้ำห้าสายมีอะไรบ้างอะตุ้ม
ค่ะ ค่ะมีตั้งแต่สายที่หนึ่งก็คือมีสนชก่อนนะคะสายที่หนึ่งก็สมาชิกทั้งหมด220คน
อ่าฮะ
ทุกคนต้องอายุเกิน40ปีไม่เคยมีตำแหน่งการเมืองมาก่อนโดยได้รับการแต่งตั้งจากคสช โดยสนชจะทำหน้าที่คล้ายๆกับสสและสวที่ผ่านมาในอดีต
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่า
แม่น้ำสายที่หนึ่ง
คุณสมบัติของ
สนช
สนช
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือว่ามีสมาชิก220คนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนต้องอายุเกิน40ปี
ใช่ค่ะแต่ไม่จำกัดว่าห้ามเกินเท่าไหร่
แล้วต้องไม่เคยมีตำแหน่ง อ่าฮะ
ค่ะ
ทางการเมืองมาก่อนโดยรับการแต่งตั้งจากคสช
ค่ะ
เพราะนั้นแม่น้ำสายนี้ก็มาจากต้นน้ำก็คือคสชนั่นแหละ
ถูกต้อง
นะคะโดยสนชทำหน้าที่คล้ายๆกับสวและสสที่ผ่านมาในอดีต
ค่ะ
นะคะก็รับเงินเดือนอะไรต่ออะไรหมดทุกอย่างเลยแต่เพียงแต่ว่าอ๋อมันมีสนชนี่เขา
ใช่
แฉบัญชีหรือเปล่าฮะ
สนชแฉไปแล้วค่ะเหลือสปชยังไม่แฉ
อ๋อสปช ใช่ไหมฮะแม่น้ำสายที่สอง
ค่ะแม่น้ำสายที่2จะเป็นแม่น้ำครม.ค่ะหรือคณะรัฐมนตรีมีจำนวนทั้งหมด36คน ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรี1มาจากการแต่งตั้งของสนชเอ๊ะ
อ่ะ
<laughs> พ่อมาตั้งลูกโอเคค่ะ
อ่ะ
ลูกมาตั้งพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือจากแม่น้ำสายที่1จากนั้นนายกจะเป็นผู้คัดเลือกนายรัฐมนตรีอีก35คนทำหน้าที่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศค่ะ
โอ้ยงงตอนนี้ก็เริ่ม cross holding อีกแล้ว
ค่ะ cross holding แล้ว
มีไขว้
ค่ะ
หุ้นอีกแล้ว เพราะตอนแรกเนี่ยแม่น้ำสนชเนี่ยคนที่แต่งตั้งคือคสช
ค่ะ ขอสชค่ะ
แล้วต่อมาอีสนชนี่ก็มาแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ใช่ไหม
โดยเอาหัวหน้าคสชมาเป็นนายก
เอาหัวหน้าคสชมาเป็นนายกนะแล้วครม.ก็ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าไอ้คนที่ทำหน้าที่เป็นสสและสวกับคนที่ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารก็
กลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันแบบเป็นถือหุ้นไขว้กันรสนิยมเหมือนกันแต่งตั้งกันไปเกาหลังกันมา
ค่ะ รสนิยมเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นนี่ก็เป็นอะไรล่ะเป็นการเมืองแบบผัดกันเกาหลัง
ค่ะ
back scratching politics ใช่ไหมฮะสายที่สาม
ถูกต้องค่ะ ค่ะ สายสาม แม่น้ำสายสปชค่ะหรือสภาปฏิรูปแห่งชาติมีสมาชิกทั้งสิ้น250คนมาจากจังหวัดต่างๆ77คนและคสชยังเลือกมานะคะเลือกขึ้นมา550ชื่อ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในกลุ่มอาชีพต่างๆให้เหลือเพียง173คน
อ่าฮะ
นะคะแปลว่า77บวก173นะคะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็น250คน
อ่าฮะ
ทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศไทยมีอำนาจในการให้ความเห็นชอบในการร่างรัฐธรรมนูญที่แม่น้ำสายที่4หรือคณะกรรมาธิการยกร่าง รัฐธรรมนูญคยรค่ะเสนอขึ้นมาค่ะ มันอะไรกันนักกันหนาคะชื่อเยอะเหลือเกินค่ะ
คอยอรอ
ค่ะคยร
ต้องระวังให้มากๆเลยตัวสะกด
เดี๋ยวจะเป็นควย เอ๊ะยังไง
เอ๊ยยังไง งง
ค่ะ
แม่น้ำสายที่สามสปชหรือสภาผู้ป่วยแห่งชาตินะคะที่อาจารย์แมวตั้งให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปมีสมาชิกทั้ง250คน
ค่ะ
มาจากจังหวัดต่างๆ77คนก็มาจากจังหวัดต่างๆ77คนก็ไม่ขี้เหร่
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะก็หมายถึงคนในจังหวัดเขาก็คัดเลือกมา
ค่ะ
แต่ไอ้173คนนี่สิคสช.คัดขึ้นมาจาก
คัดเองอีก
50 รายชื่อของกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะให้เหลือ
ค่ะ
173 คน
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ 173 คนที่คสช.เลือกขึ้นมาเนี่ยเอาไปประกบกับที่ต่างจังหวัดเขาเลือกมา 77 คน เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าไอ้ majority เนี่ยก็เป็นคสช.เลือกมาอีกแหละ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เป็น 250 คน เพราะฉะนั้นแม่น้ำสายผู้ป่วยแห่งชาติเนี่ยสปช.เนี่ยก็เป็นคนส่วนใหญ่ที่คสช.เป็นคนเลือกขึ้นมานั่นเองนะคะ
ค่ะ ก็จะมีรสนิยมเดียวกันอีก
ก็เป็นส่วนเดียวกันอีกแล้วก็
ค่ะ 173คนนะคะ
อ่าฮะ
เดียวกันเป๊ะเลย
แล้วไอ้สปช.ทำหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศไทยและมีหน้าที่ในการปฏิรูปประเทศไทยและการปฏิรูปประเทศไทยมันจะไปทางไหนล่ะในเมื่อรสนิยมมันเป็นอย่างเงี้ยและให้มีอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความเห็นชอบในร่างรัฐธรรมนูญที่แม่น้ำสายที่
ค่ะ
4หรือคณะกรรมการร่าง
ยกร่างรัฐธรรมนูญ
ยกร่างรัฐธรรมนูญค
คยร
วยร
<laughs> ค่ะ
เสนอขึ้นมา
ค่ะ
อ่ะสายที่4เป็นไงตุ้ม
สายที่4แม่น้ำคยรนะคะคยรคณะกรรมาธิการยกร่าง
ขออนุญาตขำ
รัฐธรรมนูญมีทั้งหมด36คน
อือฮะ
ซึ่งคนเหล่านี้นะคะก็ไม่เคยดำรงตำแหน่งพรรคการเมือง3ปีย้อนหลัง
อือฮะ
และไม่เคยอยู่ในองค์กรอิสระ
อือฮะ
โดย36คนเนี่ยนะคะเรียกว่า36อรหันต์เนี่ย
อือฮะ
เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับถาวรประกาศใช้จะไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ภายในระยะเวลา2ปี
อ่าฮะ ก็เห็นไหมว่าไอ้แม่น้ำสายที่4เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นคนทำไมฮะเสนอร่างรัฐธรรมนูญไปให้อีแม่น้ำสายที่ 3ซึ่
ค่ะ ให้ตรวจให้เห็นชอบ
ง เห็นชอบซึ่งไอ้แม่น้ำสายที่3เนี่ยคนที่เป็นคนแต่งตั้งมาก็คืออีคสช.
ค่ะ
ใช่ไหมเสียงส่วนใหญ่คือ
ค่ะเสียงส่วนใหญ่
173 คนนี่คือคสช.เป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอีค ยร
คยรค่ะ
คยรนะคะพี่น้องไม่ใช่ควย
ค่ะ
คยรเนี่ยนะคะ ก็เป็นคณะกรรมาธิการนะคะยกร่างซึ่ง มีทั้งหมด36คนก็ใครเป็นคนตั้งขึ้นมาไอ้36 คนเนี่ย
อันนี้เขาไม่ระบุนะคะว่าใครตั้งแต่สรุปน่าจะเป็นพวกเขาตั้งเองอ่ะเพราะเขาไม่พูดถึงว่าใครตั้งขึ้นมามันไม่มีที่มาค่ะ
ฮะเขา ก็ตั้งขึ้นมาเองเขาก็ตั้งขึ้นมาเองมีการเลือกขึ้นมาเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีการเลือกขึ้นมาเองเพื่อจะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ฉบับ
ฉบับ
ถาวรประกาศใช้ ถาวรค่ะ
ถาวร ฉบับถาวรนี่
ถาวรเสียงเนียมเปล่าคะ
ไม่ก็ คือถาวรประมาณกี่ปีฮะ
<laughs> ก็แล้วแต่ค่ะถ้ารัฐบาลที่เขาไม่ชอบใหม่ก็เดี๋ยวฉีกอีกหรือเปล่า
อ่าฮะ คือถาวร
ค่ะ
ในช่วงที่ยังร่างอยู่เนี่ยก็เป็นถาวร
ค่ะ
แล้วพอประกาศใช้แล้วมีการเลือกตั้งเพราะว่าต่างชาติเขาบอกว่าให้ต้องมีการเลือกตั้งอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็เมื่อมีการเลือกตั้งแล้วก็อย่างที่อาจารย์ตุ้มบอกถ้ามีรัฐบาลที่ได้มาจากเสียงของประชาชนซึ่งเขาไม่ชอบ
ค่ะไม่ชอบ
มันก็จะไม่ถาวรอีกต่อไป
คนละอุดมการณ์ค่ะ
รัฐธรรมนูญนี้ก็จะไม่ถาวรอีกต่อไปนะคะเอาสายที่5ตุ้ม
สายที่ 5 เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขามาให้ลำดับของเขานี่เป็นลำดับสุดท้ายจริงๆแล้วจะเป็นลำดับหนึ่งมากกว่า
อ่าฮะ
คือคสช.ค่ะ แม่น้ำสายสำคัญถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเต็มพิกัด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าเปรียบเทียบแม่น้ำสี่สายแรกคือแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน แม่น้ำสายที่ 5 หรือแม่น้ำคสช.หรือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง
อ่า
ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการหล่อเลี้ยงประเทศไทย
ฮะ
ระบุว่าแม่น้ำสายที่ 5 เป็นแม่น้ำสำคัญ เพราะสมาชิกแม่น้ำสายที่ 1 จนถึงแม่น้ำสายที่ 4 โดยหลักการแล้ว ต้องมาจากความเห็นชอบหรือผลักดันของคสช.ทั้งสิ้น แถมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวยังติดดาบ Excalibur หรือดาบศักดิ์สิทธิ์ให้แก่คสช.ไว้ด้วย โดยบัญญัติไว้ในมาตรา 44 นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าแม่น้ำสายที่5นี่ควรจะเป็นแม่น้ำสายที่1เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าในกรณีก็คือคสช.นั่นเองนะคะแล้วคสช.ก็เป็นคน
ค่ะ
แต่งตั้งอย่าใช้คำว่าเลือกตั้งเลยแต่งตั้งแม่น้ำสายที่2
แต่งตั้งใช่
3 4มาหมดเลย
ค่ะ
ก็มาจากอำนาจของคสช.ทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็
ค่ะ
ในกรณีนี้ก็จะทำให้เห็นว่าไอ้รัฐธรรมนูญที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะรูปแบบมันจะไปยังไงนะเป็นแบบไหนนะเห็นกันชัดเจนเอาแล้วนะคะแล้วก็บทความนี้เราเอามาจากของคุณกมลศักดิ์ตั้งธรรมนิยมนะคะก็ขอบคุณด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้หมายถึงว่าให้
ท่านเห็นโปร่งค่ะ ทะลุปรุโปร่งทุกอย่าง
นะคะ ท่านก็ได้เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะแต่นี้ในเราก็จะเห็นว่าเนี่ย
ค่ะ
ในกรณีของแม่น้ำ5สายเนี่ยนะคะก็จะมีแบบแผนผังเอาไว้ต้นทางแม่น้ำ5สายนี่เป็นยังไงนะคะมันมายังไงอะไรอะไรแบบนี้นะคะก็
โครงสร้างค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนก็จะได้ทราบนะว่าแม่น้ำ5สายเป็นไงทิศทางของรัฐธรรมนูญของเราเนี่ย จะเป็นปราสาทแบบว่าปราสาทของสกอตแลนด์ของอังกฤษของแบบประเทศในยุโรปต่างๆที่มันแบบมั่นคงมากปัจจุบันนี้เราก็ยังสามารถที่จะไปทัวร์กันได้นะแล้วก็ไปดูปราสาทราชวังต่างๆที่ยังแข็งแรงหรือว่าเป็นแค่ปราสาททรายเท่านั้นเองนะคะซึ่งก็จะเห็นกันต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี้มันน่าสนใจก็คือว่าที่พี่พูดเรื่องปราสาททรายเนี่ยก็เพราะว่า มันมีนักข่าวท่านหนึ่งนะคะพี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะว่า พี่ ทำชื่อของท่านหายไปท่านเขียนบทความเอาไว้นะคะว่า ประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่ เรื่องของการแบบรัฐประหาร และมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยด้วยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไอ้ระบบการเมืองการปกครองประเทศไทยเนี่ยฝรั่งงงมาก
ค่ะ
<laughs> ว่า
ค่ะค่ะ
เฮ้ยนี่มันแบบมันยังไงกันเนี่ยมันเป็นการปกครองรูปแบบไหนเนี่ย สาเหตุที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ democracy มันไม่ใช่ประชาธิปไตยก็เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราดูจากผิวๆเนี่ยก็ดูประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเพราะว่ามันมีการแบบเลือกตั้งเป็นระยะระยะ
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าถ้าบอกว่าประชาธิปไตยคือการเลือกตั้งก็
มี
มีการเลือกตั้งเป็นระยะระยะระยะนะคะแล้วก็มีระบบ
อืม ค่ะ
รัฐสภา
ค่ะ
ทำงานอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีการเลือกตั้งเป็นระยะระยะแล้วก็มีรัฐสภาก็แปลว่าเป็นประชาธิปไตยสิ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเฮ้ย ถ้าเรามองจากมุมของสหรัฐอเมริกาหรือมองจากมุมของฝรั่งเศสหรือ มองจากมุมของญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะงงมากว่าเฮ้ยมันเป็นประชาธิปไตยยังไง เพราะมันมีการรัฐประหารเป็นระยะระยะเหมือนกันเพราะนั้นมันจะเป็นประชาธิปไตยเหรอมันก็เป็นประชาธิปไตยแบบที่เรียกว่ามีทหารเป็นพี่เลี้ยงอ่ะเป็น
ค่ะใช่ค่ะ
babysit น่ะเพราะนั้นอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยไหมถ้าเป็นประชาธิปไตยที่เฮ้ยมันก็มีการเลือกตั้งเป็นระยะระยะนะมีรัฐสภานะ มีการประชุมรัฐสภานะมีฝ่ายบริหารที่มาจากการเลือกตั้งนะแล้วก็พอ 2-3 ปี 5 ปีก็มีการรัฐประหารสักทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีทหารมาเป็น babysitter แบบมามีทหารเป็นแบบพี่เลี้ยงดูแลเด็กร่างรัฐธรรมนูญแล้วขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่
ค่ะ
ก็มีรัฐบาลมี parliament ใหม่แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าประชาธิปไตยหรือพี่งงอ่ะฝรั่งงงอ่ะ
ค่ะ
ตุ้มงงมะ
งงค่ะ จนตุ้มรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องมันชักจะเริ่มชินๆแล้วนะคะว่าประเทศไทยเป็นแบบเนี้ยคือจะไม่มีอะไรถาวรเสียงเนียมไม่มี
ไม่มี
ไม่มี มันจะเป็นแบบชั่วคราวค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วแต่ใจ
แล้วแต่ใจ
แล้วแต่ว่าตอนนี้ชอบตอนนี้ไม่ชอบ
ชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่
ค่ะ อันนั้นเป็นหลักเลย
ใช่เพราะนั้นฝรั่งไม่ต้องงงอ่ะคนไทยก็งงอ่ะคนไทยก็งงอ่ะ
ค่ะคนไทยก็งงใช่ค่ะ
แล้วเป็นประชาธิปไตยแบบมี military เป็น babysitter
ค่ะ
คือน่ารักมากเลยอ่ะนะแบบเฮ้ย
คอยปกป้องประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยแบบมีทหารมาแบบว่าเอเอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อานอนชนะลูกอะไรแบบเนี้ยขำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เขาบอกว่า แล้วมันเป็นรัฐประหารไหมฝรั่งก็งงอีกเป็นรัฐประหารหรือเปล่า
บางทีมันมีดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่แมวเออ
นะ ใช่ ทหารก็งงบอกเออเออเมื่อทหารมาแบบมาปกครองเนี่ยมันก็ไม่ใช่รัฐประหารนะเพราะว่าผู้นำประเทศเขาก็เที่ยวไปเดินทัวร์ในประเทศต่างๆว่าเราไม่ได้รัฐประหารเปล่านะ
เราปฏิรูปเราปฏิรูปเรา reform
บอก เราบอกเราเปล่านะเขาเชิญมาประชาชนเขาเชิญให้ออกมาผมไม่ได้อยากออกมาเลยก็ผมก็ปฏิเสธตลอดเวลาไม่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 
อืม ฮะฮะ ไม่รัฐประหารเด็ดขาดผมไม่เด็ดขาด
ไม่รัฐประหา รไม่เด็ดขาดแต่เขาเชิญมาหนูเปล่านะเขาเชิญมาเลยแบบอ้าว
ค่ะค่ะ
ฝรั่งก็งงว่าเฮ้ยก็ไม่ได้รัฐประหารนี่ก็ประชาชนเขาเชิญมา
ฮะ
กปปสก็เชิญมา
ค่ะ
คนก็เชิญมาก็มีคนเยอะแยะไปหมดเลยไปเชิญมาพระก็เชิญมา
พระอุตส่าห์มานั่งนะคะโอ้โหใส่ไอ้เกราะด้วยเกราะกันกระสุนมานั่งเฝ้าค่ะ
ก็เชิญทหารมาอีนักศึกษาก็ไปกวักมือเรียกทหารมาก็เปล่านะไม่ได้ออกมา
ไม่อยากออกจำเป็นต้องออกค่ะ
ไม่ได้ออกมาปฏิเสธตลอดเวลาเลยไม่จำเป็นต้องออกมาก็
ค่ะ จำเป็นเพราะทุกคนเชิญ
จะหาว่า เราทำการรัฐประหารได้ยังไงเปล่าไม่ได้ทำฝรั่งงง
อืม ค่ะ
ตุ้มงงมะ
ตุ้มก็คอยตามไปค่ะตุ้มคอยตามเขาอยากให้คิดแบบนี้ก็รู้สึกจะต้องคิดตามเขาละกัน
งง แล้วบางทีก็มีเอาดอกไม้ไปให้อีก
ค่ะ
ไปถ่ายรูปแอะ
ถ่ายรูปอุ้ยค่ะ
แอะ แอะอย่างนี้อีก
เอาผู้หญิงไปจัดถ่ายรูปกับทหารแบบรักทหารมากที่ออกมาขอบคุณมากเลย
แล้วก็ไปถ่ายรูปกับไอ้
ก็ปรากฏเป็นลูกเมียในที่อยู่ในค่ายทหารนั่นแหละค่ะที่ออกมา
แล้วก็ไปถ่ายรูปกับไอ้สนามเพลาะอะไรที่เขามาจัดนะ
ค่ะ ใช่ใช่
ก็กลายเป็นว่าที่สุดเนี่ย แอะอ้าวฝรั่งงงมะ
ค่ะ งงค่ะ
งง
ไม่เข้าใจคนไทย
เออ
ว่าคนไทยเขาไม่หวงแหนประชาธิปไตยกันหรือไงเนี่ยไม่หวงแหนสิทธิเสรีภาพของตัวเองหรือไง
เออใช่ ก็ งงอ่ะฝรั่งก็งงว่าเฮ้ยมันยังไงอ่ะ
แล้วถ้าใครหวงแหนขึ้นมาจะออกมาจับหมด
เออ
เอาไปปรับทัศนคติอีก
เออ อ่าฮะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาบอกว่า เวลาที่ทหารเขาออกมาเขาก็ออกมาแป๊บเดียวแล้วไปเดี๋ยวก็มันก็เปลี่ยนประชาธิปไตยเดี๋ยวก็คืนให้เพราะนั้นมันไม่ใช่รัฐประหารมันก็แบบเป็นแบบขำๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาคืนให้อืม คืนให้อย่าคิดอะไรมากเลย ค่ะ แล้วเขาเน้นมากพี่แมวสไตล์ไทยๆอ่ะนี่ Thai way นะ
เอ อ
this is Thai way you have to understand us Thai way
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นฝรั่งไม่เข้าใจหรอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบวิถีไทยแล้วเราก็ทำกันแบบขำๆอ่ะ
อ่าถูกต้อง แล้วก็เขาก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วอ่ะไม่เห็นก็เป็นป่กติอ่ะ
ใช แล้วจะมางงอะไรฝรั่งมางงอะไรนะคะแต่ฝรั่งก็ยังงงอยู่
อืม ฝรั่งงงมาก
ฝรั่งก็เลยคิดว่า อย่างนี้เขาควรจะเรียกว่า sand mandala democracy เพราะนั้นมันก็เป็นประชาธิปไตยแบบมณฑลทรายค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
sand mandala ก็คืออะไรที่เป็น mandala เนี่ยใน mandala หรือ mandala เนี่ย เขามาจากภาษาสันสกฤตนะคะว่ามันดา
ค่ะ
แปลเป็นภาษาทิเบตนะคะว่า ไคนโคนะคะซึ่งมีความหมายตามรูปศัพท์ว่า ซึ่งล้อมรอบจุดศูนย์กลาง
ค่ะ
โดยใช้ในความหมายควบคู่ไปกับคำว่าโพธิหรือการตื่นการบรรลุธรรม
ค่ะค่ะ
ซึ่งชี้ถึงสถานที่นั่งภายใต้ต้นโพ
อืม
ที่ซึ่งการตรัสรู้อย่างสมบูรณ์ได้เกิดขึ้นโดยทั่วไปแล้วมันดาล่าเนี่ยถูกแสดงไว้ในรูปแบบ2มิติซึ่งโดยปกติก็จะทำจากกระดาษสิ่งทอผงทรายย้อมสีโดยเฉพาะสำหรับมันดาล่าทรายซึ่งจะมีชื่อในภาษาทิเบตนะซึ่งแปลว่ามันดาล่าที่ทำจากผงสีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคำว่าลาซึ่งหมายถึงวงล้อที่หลอมรวมแก่น ดังนั้นมันดาลาจึงแปลว่าที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ต่างๆในขณะที่รู้แจ้ง และภาพเหล่านี้จะปรากฏในมโนทัศน์ของวัชรยาน
อืม
ครูบาอาจารย์ในพุทธศาสนานิกายวัชรยานนะคะ
ค่ะ
สำหรับคนไทยเราเรียกคำว่ามันดาลาเป็นสำเนียงไทยว่ามณฑลนั่นเอง
อืม
ซึ่งมีความหมายสอดคล้องกันมันดาลาคือจักรวาลอันบริสุทธิ์ที่ซึ่งสิ่งประเสริฐทั้งมวล ที่ดูสมจริงราวกับในนิมิตแห่งจินตนาการถูกรวมไว้อยู่ภายใต้วงกลมศักดิ์สิทธิ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลยิ่งเป็นการแสดงออกแห่งสภาวะแห่งการรู้แจ้งอย่างถ่องแท้และถูกนำมาใช้เป็นเครื่องช่วยในการทำสมาธิ กล่าวง่ายๆก็คือมันดาลาแสดงให้เห็นวิมานสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของผู้รู้แจ้งอย่างชัดเจน
ค่ะ
และในกรณีนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งความเมตตา
อืม
อันเป็นสากลที่รู้จักกันในนามว่าเซนรีซิกในภาษา ทิเบต
ค่ะ
พระอวโลติเกศวรในภาษาสันสกฤตและกวนอิมในภาษาจีนนะคะ
อืม
อย่างไรก็ตามในระดับที่เป็นนัยยะขึ้นไปอีกมันดาลาจะเป็นสัญลักษณ์แห่งสภาวะอันบริสุทธิ์แห่งจิตใจซึ่งสมมุติไว้ในรูปแบบของวิมานสวรรค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะในเนื้อหาอันแท้จริงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สำหรับปริศนาธรรมของมันดาลาเนี่ยปริศนาธรรมที่แฝงอยู่ในมันดาลาไซก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรยั่งยืนสังขารนั้นไม่เที่ยง
ค่ะ
เพราะนั้น ธรรมเนียมในการสร้างมันดาลาไซของพุทธศาสนามหายานก็คือ เมื่อสร้างแล้วต้องทำลายทิ้ง
ค่ะอ๋อ
ซึ่งเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความไร้แก่นสารและความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิต ทรายมันดาลาทั้งหมดจะถูกรวบรวมมาและส่วนหนึ่งจะถูกแจกจ่ายให้แก่ผู้ร่วมงานเมื่อจบพิธี ในขณะที่อีกส่วนที่เหลือจะถูกนำไปทิ้งสู่แหล่งน้ำเพื่อเป็นการกระจายพรแห่งการบำบัดรักษาออกไปสู่ผู้อื่น เพราะฉะนั้นฝรั่งคนนี้หลังจากงงแล้วว่าเฮ้ยอีประเทศไทยนี่มันปกครองระบบอะไรกันแน่ประชาธิปไตยก็ไม่ใช่เผด็จการก็ไม่เชิงเขาก็เลย
ค่ะค่ะ
สงสัยว่าประชาธิปไตยของไทยเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยแบบแซนมันดาล่าแน่ๆเลยเป็นแบบพุทธมณฑลทรายแน่ๆเลยคือสร้างขึ้นมาแล้วก็เข้าใจว่าไอ้ประชาธิปไตยมันเป็นอนิจจังอ่ะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ทำลายทิ้งทุบทิ้งเสีย
อืม
แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่วนเวียนเป็นวัฏฏะสังขารวัฏฏะสงสารอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นประชาธิปไตยแบบปราสาททรายเป็นประชาธิปไตยแบบทรายแบบพุทธมณฑลทรายหรือเปล่า
อ๋อ อืม
มันเป็นหลักที่ชาวพุทธเขาคำนึงถึงสิ่งนี้หรือเปล่าเพราะนั้น
ทุกอย่างไม่เที่ยง
ทุกอย่างไม่เที่ยงอะ
ไม่มีอะไรจีรัง
ไปยึดเหนี่ยวอะไรกับประชาธิปไตยละจ๊ะก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำลายไปแล้วก็สร้างขึ้นใหม่
เดี๋ยวก็สร้างใหม่ได้
แล้วไอ้กลุ่มเนี่ย36อรหันต์เนี่ยเขาก็อุตส่าห์มาแบบก่อปราสาททรายทำรัฐธรรมนูญอันสวยงามแบบมีสมาธิปัญญาอะไรทุกอย่างเนี่ยไปว่าเขาทำไมอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอะไรที่
อ่า ค่ะ
เราควรจะเคารพนับถือซะด้วยซ้ำแต่ที่พี่สงสัยก็คือว่าอะไรอะไรมันก็ไม่เที่ยงหมดเลย
ค่ะ อืม
สิ่งที่เที่ยงมีอย่างเดียวต้มเผด็จการ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันเป็นนิจจัง จังเลยทำไมเผด็จการมันถึงได้เที่ยงจังเลยคะประเทศไทยคะ เรามาหาคำตอบกันในตอนสองดีไหมคะค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอนะคะกับพวกเราใหม่นะคะในตอน2ว่าทำไมเผด็จการถึงเป็นจังอันนี้จังจังคะ
เป็นนิจจัง
เป็นนิจังจังค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะ